นิทานอาหรับราตรีตอนที่สี่ อาลีบาบากับโจรสี่สิบคน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพี่น้องสองคน คนหนึ่งชื่อว่าคาซิม อีกคนชื่อว่าอาลีบาบา คาซิมแต่งงานกับหญิงที่ร่ำรวยและมีชีวิตที่สุขสบาย ส่วนอาลีบาบามีอาชีพตัดไม้ในป่าใกล้ๆ และนำไปขายในเมืองเพื่อเลี้ยงดูภรรยาและลูกๆ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่อาลีบาบากำลังตัดไม้อยู่ในป่า เขาเห็นกลุ่มชายขี่ม้าจำนวนมากมุ่งหน้ามาทางเขา อาลีบาบากลัวว่าพวกนั้นจะเป็นโจร เลยรีบปีนขึ้นต้นไม้ไปซ่อน พอกลุ่มคนเหล่านั้นมาถึง อาลีบาบานับได้ว่ามีโจรทั้งหมด สี่สิบ คน พวกโจรแวะพักและผูกม้าไว้กับต้นไม้ หัวหน้าโจรเดินไปที่พุ่มไม้และพูดว่า จงเปิด ประตูหินบานหนึ่งเปิดออก และพวกโจรทั้งหมดก็เดินเข้าไปในถ้ำพร้อมกับหัวหน้า เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ประตูก็เปิดออกอีกครั้ง พวกโจรทยอยออกมาทีละคน หลังจากนั้นหัวหน้าโจรก็สั่งให้ประตูปิด และพวกโจรก็ขึ้นขี่หลังม้าและเดินทางจากไป อาลีบาบาลงจากต้นไม้และเดินไปที่ประตูที่ซ่อนอยู่ และเขาก็ลองพูดว่าจงเปิด และประตูก็เปิดออกทันที เมื่อเข้าไปในถ้ำ อาลีบาบาประหลาดใจมากที่พบว่าภายในถ้ำไม่ได้มืดมิดเหมือนที่เขาคิดไว้ แต่กลับกว้างขวางและสว่างไสว เต็มไปด้วยสินค้ามากมาย ทั้งผ้าไหม ทองคำ และเงินวางซ้อนกันเป็นกองๆ เขาเลยรีบเก็บทองใส่กระเป๋าหลายใบเท่าที่ลาของเขาจะบรรทุกได้ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาก็นำทองคำเหล่านั้นให้กับภรรยาดู และบอกให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ภรรยาของเขาต้องการวัดจำนวนทอง จึงไปขอยืมถ้วยตวงจากภรรยาของคาซิม แต่คาซิมสงสัยว่าทำไมอาลีบาบาผู้ยากจนต้องการวัดอะไรบางอย่าง ภรรยาของคาซิมเลยทาน้ำมันไว้ที่ก้นถ้วย พออาลีบาบากับภรรยาคืนถ้วยไป ทองคำชิ้นหนึ่งก็ติดอยู่ที่ก้นถ้วย คาซิมเห็นแบบนั้นก็รู้สึกอิจฉา และบังคับให้อาลีบาบาบอกความจริงอาลีบาบาจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้คาซิมฟังและบอกที่อยู่ของถ้ำ คาซิมรีบออกเดินทางไปในวันรุ่งขึ้น พร้อมกับลาหลายตัว ขณะที่คาซิมยังอยู่ในถ้ำ โจรสี่สิบคนก็กลับมาพอดี พวกโจรฆ่าเขาและตัดร่างของเขาเป็นสี่ส่วน แขวนไว้ในถ้ำเพื่อเตือนคนอื่นๆ อาลีบาบาพบร่างไร้วิญญาณของพี่ชาย และพาศพของเขากลับมาที่บ้านคาซิมมีทาสรับใช้คนหนึ่งชื่อว่ามอเจียนา เธอเป็นคนที่ฉลาดมาก อาลีบาบาบอกกับมอเจียนาว่านี่คือร่างของเจ้านายเจ้า เขาถูกฆ่าตาย แต่เราต้องจัดการฝังศพให้ดูเหมือนว่าเขาเสียชีวิตด้วยวิธีธรรมชาติ พอภรรยาของคาซิมรู้ข่าวการตายของสามี นางร้องไห้คร่ำครวญด้วยความโศกเศร้า อาลีบาบาเลยเสนอให้เธอมาอยู่กับเขาก่อน และให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ และปล่อยให้มอเจน่าเป็นคนจัดการทุกอย่าง มอเจน่าไปที่ร้านขายยาพร้อมกับบอกเจ้าของร้านว่า นายของข้าอาการไม่ดีเลย เขากินหรือพูดไม่ได้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นอะไร เธอเลยซื้อยาอมกลับไป และในวันรุ่งขึ้น เธอก็ไปที่ร้านขายยาอีกครั้ง คราวนี้มอเจน่าร้องไห้และบอกว่า นายของเธอใกล้ตายแล้ว และเธอก็ขอซื้อยาพิเศษสำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้าย ไม่นานหลังจากนั้น ภรรยาของคาซิมและมอเจน่าก็ร้องไห้เสียงดัง ทำให้ผู้คนเชื่อว่าคาซิมเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ในวันต่อมามอเจน่าเดินทางไปหาช่างเย็บรองเท้าชราคนหนึ่งที่เปิดร้านตั้งแต่เช้าตรู่ เธอให้ทองคำเขาไปจำนวนหนึ่งและบอกให้เขาตามเธอมาพร้อมกับเข็มและด้าย หลังจากนั้นมอเจน่าก็ผูกผ้าปิดตาช่างเย็บรองเท้าและพาเขามายังห้องที่ร่างของคาซิมถูกเก็บเอาไว้ พอมาถึงเธอปลดผ้าปิดตาออกและสั่งให้ช่างเย็บรองเท้าเย็บร่างของคาซิมที่ถูกตัดออกเป็นสี่ส่วนให้กลับมาเหมือนเดิม หลังจากเย็บเสร็จ เธอก็ปิดตาเขาอีกครั้งหนึ่งและพาเขากลับมาที่ร้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาก็รีบจัดการฝังศพคาซิม ในขณะที่พวกโจรกลับมาถึงถ้ำ พวกเขาก็ตกใจมากที่เห็นว่าร่างของคาซิมหายไปพร้อมกับเงินจำนวนหนึ่ง หัวหน้าโจรบอกว่ามีคนรู้ความลับของเรา คนที่รู้ความลับนี้จะต้องมีสองคน เราฆ่าคนหนึ่งไปแล้ว ตอนนี้ต้องฆ่าคนที่เหลือให้ได้ หนึ่งในลูกน้องเสนอตัวออกตามหาคนคนนั้น เขาปลอมตัวเป็นนักเดินทางเข้าไปในเมือง ระหว่างทางเขาเดินผ่านร้านของช่างเย็บรองเท้าชรา โจรก็ทักขึ้นมาว่า ท่านลุง สายตาของท่านยังดีอยู่หรือ ถึงเย็บรองเท้าได้ในวัยชราแบบนี้ ช่างเย็บรองเท้าตอบว่า แม้ว่าข้าจะอายุมากแล้ว แต่สายตาก็ยังดีนัก ข้าอยากจะบอกเจ้าด้วยซ้ำว่าข้าเคยเย็บศพในที่ที่มีแสงน้อยกว่านี้ซะอีก พอได้ยินแบบนั้น โจรก็ดีใจมาก และเขาก็ให้ทองคำแก่ช่างเย็บรองเท้าชรา พร้อมขอให้เขาไปบ้านที่เคยเย็บศพ แต่ช่างเย็บรองเท้ากลับปฏิเสธเพราะว่าเขาถูกปิดตา แต่พอโจรให้เงินเพิ่ม เขาก็บอกว่าเขาอาจจะจำเส้นทางได้ หากลองถูกปิดตาอีกครั้ง โจรจึงปิดตาช่างเย็บรองเท้า และเดินตามเขาไปถึงหน้าบ้านของคาซิม โจรทำเครื่องหมายด้วยชอล์กไว้ที่หน้าบ้าน และกลับไปบอกหัวหน้าด้วยความภาคภูมิใจ แต่เมื่อหัวหน้าโจรมาถึงบ้าน พวกเขาพบว่ามีบ้านหลายหลังถูกทำเครื่องหมายด้วยชอล์กเหมือนกัน นั่นเป็นฝีมือของมอเจียนานั่นเอง ซึ่งเธอสังเกตเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และแก้ไขแผนของโจร หัวหน้าโจรโกรธมาก และสั่งสังหารลูกน้องคนแรกทันที เมื่อหัวหน้าโจรส่งลูกน้องอีกคนนึงไปทำภารกิจ ลูกน้องคนนั้นก็ใช้วิธีเดียวกัน คือผูกตาช่างเย็บรองเท้า และใช้ชอล์กสีแดงทำเครื่องหมายที่บ้านของอาลีบาบา แต่มอเจียนาก็สังเกตเห็นอีกครั้ง และเธอก็ใช้ชอล์กสีแดงทาประตูบ้านหลายหลัง และลูกน้องคนที่สองก็ถูกหัวหน้าโจรสังหารเป็นการลงโทษเช่นกัน หัวหน้าโจรเห็นว่าคนของเขาพลาดมาถึงสองครั้ง เลยตัดสินใจลงมือเอง คราวนี้เขาฉลาดกว่าเดิม ไม่ทำเครื่องหมายใดๆที่บ้าน แต่จดจำลักษณะบ้านอย่างละเอียด หลังจากนั้นเขาไปสั่งลูกน้องให้หาซื้อโอ่งสามสิบแปดใบ โอ่งใบหนึ่งเต็มไปด้วยน้ำมัน ส่วนสามสิบเจ็ดใบที่เหลือเป็นโอ่งเปล่า เขาสั่งให้ลูกน้องแต่ละคนซ่อนตัวอยู่ในโอ่งเหล่านั้น เมื่อจัดการทุกอย่างเสร็จสิ้น เขาก็เดินทางไปยังบ้านของอาลีบาบา หัวหน้าโจรแวะที่บ้านของอาลีบาบา ซึ่งเขากำลังนั่งเล่นอยู่ด้านนอกเพื่อรับลมเย็น หัวหน้าโจรแกล้งทำทีเป็นพ่อค้าน้ำมันและพูดกับอาลีบาบาว่า ข้าเอาน้ำมันมาขายจากแดนไกล แต่ตอนนี้มืดมากแล้ว ข้าไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหน ขอให้ข้าเข้าพักที่นี่ได้หรือไม่ แม้ว่าอาลีบาบาจะเคยเห็นหน้าหัวหน้าโจรมาก่อน แต่เขาจำไม่ได้เพราะว่าหัวหน้าโจรปลอมตัวเป็นพ่อค้า อาลีบาบาต้อนรับเขาด้วยความใจดี พาเขาเข้ามาในบ้าน แล้วเรียกมอเจนาให้เตรียมอาหารเย็นและที่นอนสำหรับแขก หลังจากที่ทานอาหารเย็นเสร็จ หัวหน้าโจรก็ออกไปที่ลานหน้าบ้าน โดยอ้างว่าจะไปดูลา แต่จริงๆแล้ว เขาไปบอกแผนการกับลูกน้องที่ซ่อนตัวอยู่ในโอ่ง เขาเดินไปที่โอ่งแต่ละใบและกระซิบบอกว่า เมื่อข้าขว้างก้อนหินเล็กๆออกจากหน้าต่าง พวกเจ้าจงออกมาจากโอ่ง และข้าจะเข้าร่วมกับพวกเจ้าในทันที หลังจากนั้นหัวหน้าโจรก็กลับเข้าไปในบ้าน มอเจนาพาหัวหน้าโจรไปยังห้องพัก และเธอก็สั่งให้ทาสหนุ่มอีกคนหนึ่งชื่อว่าอับดุลลา เตรียมทำซุปให้กับเจ้านาย ระหว่างนั้นตะเกียงในห้องครัวก็ดับเพราะว่าน้ำมันหมด อับดุลลาเลยบอกให้มอเจียนาไปเอาน้ำมันจากโอ่งที่ลานหน้าบ้าน เมื่อมอเจียนาไปถึงโอ่งใบแรก เธอได้ยินเสียงกระซิบจากข้างในว่า ถึงเวลาหรือยัง หากเป็นคนอื่นก็คงจะกรีดร้องด้วยความตกใจที่เจอคนซ่อนอยู่ด้านใน แต่มอเจน่ารู้ทันทีว่าบ้านของอาลีบาบากำลังตกอยู่ในอันตราย เธอตอบกลับไปว่ายังไม่ถึงเวลารออีกหน่อย หลังจากนั้นเธอก็เดินไปที่โอ่งแต่ละใบเพื่อบอกแบบเดียวกัน จนถึงโอ่งใบสุดท้ายที่มีน้ำมันจริงๆ เธอเอาน้ำมันไปทั้งหมด บางส่วนเธอเอาไปจุดตะเกียง และน้ำมันที่เหลือ เธอเอามาใส่ในหม้อขนาดใหญ่และต้มจนเดือด เมื่อหม้อน้ำมันเดือด เธอเดินกลับไปที่ลานหน้าบ้าน และเทน้ำมันเดือดๆลงในโอ่งทุกใบ ทำให้โจรทั้งหมดตายทันที หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนี้ มอเจน่าก็กลับไปที่ครัวและดับไฟ รอคอยอย่างเงียบๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่นานหัวหน้าโจรก็ตื่นขึ้นมา เขาเปิดหน้าต่างและโยนก้อนหินเล็กๆลงไปที่ลานหน้าบ้าน แต่ไม่มีเสียงตอบรับจากคนของเขาเลย เขารู้สึกแปลกๆ ก็เลยเดินไปตรวจดู เมื่อเขามาถึงโอ่งใบแรกก็ถามว่า เจ้าหลับอยู่หรอ และเขาก็ได้กลิ่นน้ำมันเดือด แล้วรู้ทันทีว่าแผนการของเขาถูกเปิดโปง เขาพบว่าลูกน้องของเขาตายหมด แต่เมื่อดูโอ่งใบสุดท้ายก็เห็นว่าน้ำมันหายไป เขารู้ว่ามอเจน่าคือคนที่สังหารลูกน้องของเขา และหัวหน้าโจรก็รีบหนีออกจากบ้าน มอเจน่าเห็นทุกอย่าง แต่ว่าเธอก็ไม่ทำอะไร ในเช้าวันรุ่งขึ้น อาลีบาบาตื่นขึ้นมาและเห็นว่าโอ่งยังอยู่หน้าบ้าน เขาสงสัยว่าทำไมพ่อค้าน้ำมันยังไม่ออกเดินทาง เมื่ออาลีบาบาเปิดโอ่งใบแรกและเห็นร่างของคนข้างใน เขาก็ตกใจ มอเจน่าบอกว่าอย่ากลัวไปเลยท่าน พวกเขาตายหมดแล้ว พ่อค้าน้ำมันคนนั้นไม่ใช่พ่อค้าอย่างที่ท่านคิดเลย เขาเป็นหัวหน้าโจรต่างหาก และมอเจน่าก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง อาลีบาบาซาบซึ้งใจมากและมอบอิสรภาพให้กับมอเจน่า เขารู้สึกว่าเขาเป็นหนี้ชีวิตเธอ หลังจากนั้นพวกเขาก็ฝังศพโจรในสวนหลังบ้าน หัวหน้าโจรกลับไปที่ถ้ำเพียงลำพัง ความเงียบเหงาและความกลัวของถ้ำทำให้เขาหมดหวัง เขาจึงปฏิญาณว่าจะแก้แค้นอาลีบาบาให้ได้ หัวหน้าโจรปลอมตัวเป็นพ่อค้าชื่อว่าโคเกีย และตั้งร้านขายของตรงข้ามกับร้านของลูกชายอาลีบาบา เขาแต่งตัวดี พูดจาสุภาพจนเป็นที่ชื่นชอบของลูกชายอาลีบาบา และในที่สุดก็ได้เป็นเพื่อนกับอาลีบาบาด้วย เมื่อวันเวลาผ่านไป อาลีบาบาต้องการตอบแทนน้ำใจที่เขาช่วยดูแลลูกชาย จึงเชิญโคเกียมาทานอาหารค่ำที่บ้าน แต่ว่าโคเกียกลับปฏิเสธและบอกว่าข้ากินอาหารที่มีเกลือไม่ได้ อาลีบาบาก็เลยสั่งมอเจียนาไม่ให้ใส่เกลือลงในอาหารใดๆทั้งสิ้นสำหรับค่ำคืนนี้ มอเจียนาสงสัยว่าใครกันที่ไม่กินเกลือ เธอก็เลยแอบดูโคเกียและพบว่าเขาคือหัวหน้าโจรปลอมตัวมา โคเกียซ่อนมีดสั้นไว้ใต้เสื้อ มอเจน่าก็เลยรู้แผนการทันทีว่าชายคนนี้ตั้งใจจะฆ่านายของเธอ และเธอจะหยุดแผนการนี้เอง มอเจน่าอาสาแสดงการเต้นรำเพื่อต้อนรับแขก เธอสวมชุดพร้อมกับเข็มขัดที่มีมีดสั้นห้อยอยู่ มอเจน่าเริ่มต้นร่ายรำไปพร้อมกับมีด เหมือนว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการแสดง พอเธอเต้นเสร็จ เธอก็ออกไปรับเงินรางวัลจากอาลีบาบาและลูกชาย จากนั้นเธอก็เดินไปหาโคเกีย ซึ่งเขาก็หยิบถุงเงินออกมาเพื่อที่จะให้เงินเธอเช่นกัน แต่ขณะที่เขากำลังหยิบเงิน มอเจน่าก็แทงมีดสั้นลงไปที่หัวใจของเขา อาลีบาบาและลูกชายตกใจมากและถามว่าเจ้าทำอะไรลงไป มอเจน่าตอบว่าข้าช่วยชีวิตท่าน ลองดูใต้เสื้อของเขาสิ นี่คือพ่อค้าน้ำมันปลอมตัวมา และเป็นหัวหน้าโจรสี่สิบคนที่พยายามจะฆ่าพวกเรา เมื่ออาลีบาบาเห็นมีดสั้นซ่อนอยู่ในตัวของหัวหน้าโจร เขาก็รู้ทันทีว่ามอเจน่าพูดความจริง อาลีบาบารู้สึกขอบคุณมอเจน่ามาก และเสนอให้เธอแต่งงานกับลูกชาย ซึ่งลูกชายของเขาก็ตอบตกลงด้วยความเต็มใจ ไม่กี่วันหลังจากนั้น งานแต่งของทั้งคู่ก็ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ หนึ่งปีต่อมา อาลีบาบาเดินทางไปยังถ้ำอีกครั้ง เขาเข้าไปในถ้ำและพบว่าไม่มีใครแตะต้องสมบัติเลย อาลีบาบาจึงขนทองคำกลับมาเท่าที่เขาจะขนได้ และบอกความลับเรื่องถ้ำนี้ให้ลูกชายฟัง ซึ่งลูกชายก็สืบทอดความลับนี้ต่อไป จนทำให้ลูกหลานของอาลีบาบาทุกคนร่ำรวยไปตลอดชีวิต